โอ้พระเจ้า นี่รุ่นพี่แอน เธอต้องการจะฆ่าฉันหรือไงเนี่ย <laughs> เธอชอบบะหมี่เย็นนักใช่ไหม ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ ใครบอกให้เธอมากลั่นแกล้งฉันก่อนล่ะ เสี่ยวมู่ ช่วยเอาขยะไปทิ้งให้ฉันหน่อยสิ ถังขยะอยู่ตรงหน้าประตูน่ะ โห กินซะไม่เหลือเลย <laughs> ความในใจที่มีโล่งเลยทีเดียว <laughs> ผู้หญิงคนนี้เธอร้ายกาจมาก ช่างสุดยอดจริงๆ ฉันชักจะเริ่มชอบเธอขึ้นมาแล้วสิ จับตาดูเธอต่อไป จากที่ฉันเห็นถ้าเธอถูกกดขี่ข่มเหงแบบนี้ต่อไป อีกไม่นานเธอคงระเบิดออกมา ครับ คุณแอนครับ ช่วยแปลนี่ให้หน่อยครับ แผนกออกแบบต้องการมันอย่างเร่งด่วน เสี่ยวเฉียวมู่ แปลเอกสารนี้ให้ดีนะ แผนกออกแบบรอรับอยู่ อย่ามั่ว อย่าชักช้าล่ะ รุ่นพี่คะ ฉันเกรงว่าฉันคงทำมันไม่ได้หรอกค่ะ ฉันว่ารุ่นพี่ทำมันเองจะดีกว่าค่ะ อะไรกันนี่ เธอจะว่าไม่ทำอะไรเลยงั้นเหรอ นี่เธอยังต้องการให้ฉันเขียนแบบประเมินการฝึกงานของเธอให้อยู่ไหมเนี่ย การที่เธอทำแบบนี้ฉันจะบอกอะไรให้นะ มันไม่ส่งผลดีต่อตัวเธอเองหรอกนะ และอนาคตของเธอก็อาจจะดับวูบไป เธอเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม รุ่นพี่คะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยคุณหรอกนะคะ แต่ฉันเองก็ยุ่งเหมือนกัน และที่สำคัญเอกสารพวกนี้จำเป็นทำการคัดแยกโดยด่วนด้วย เชียวเสี่ยวมู่ นี่เธอยังกล้าหาข้ออ้างและแก้ตัวอีกเหรอ เธอไม่อยากอยู่ต่อแล้วใช่ไหม พี่แอน ช่วยเคารพกันบ้างเถอะค่ะ ที่ฉันเรียกคุณว่ารุ่นพี่ มันก็เพื่อให้เกียรติคุณไม่ใช่เพื่อให้มารังแกฉันแบบนี้ หลายวันมานี้คุณทำอะไรกับฉันบ้าง คุณก็รู้ดีอยู่แก่ใจ นักศึกษาคนนี้เธอมีความกล้ามากแฮะ แต่ก็จริง บางอย่างที่เธอว่านั่นแหละ บางทีคุณแอนเธอก็ทำเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้ว เธอไม่เลยไม่มีใครกล้าไปว่าเธอ อ่ะ นี่ คุณเด็กฝึกงาน เธอกล้าพูดกับเจ้านายแบบนี้เลยเหรอ ฉันคิดว่าเธอคงจะไม่อยากทำแล้วสินะ ถ้าเธอทนไม่ไหวก็ออกไปซะ ไปก็ไป สิ่งที่ฉันเชียวเสี่ยวมู่เกลียดที่สุดคือการถูกข่มขู่ และที่สำคัญนอกจากนี้ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย อยากมาก็มาอยากไปก็ไป ใครให้อำนาจแบบนั้นกับเธอกัน ประธานซูคุณมาที่นี่ได้ยังไง เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่ต้องถึงมือคุณหรอกค่ะ นายประธานซู ก่อนหน้านี้ยังดุร้ายเยี่ยงสัตว์ป่า แต่ตอนนี้กลับน่ารักเหมือนลูกแมว ช่างน่ารักจริงๆ คุณชื่อแอนสินะ ถ้าผมจำไม่ผิดคุณคงจะทำงานในบริษัทนี้มา3 ปีแล้ว ผมเชื่อว่าในฐานะที่คุณเป็นพนักงานเก่าของบริษัท ทุกอย่างควรจะมีขอบเขตบ้าง เขาไม่ได้มาช่วยฉันงั้นเหรอ นั่นสินะ เขาไม่ได้เป็นอะไรกับฉันสักหน่อย แล้วทำไมต้องช่วยฉันด้วย อะไร เธอไม่พอใจงั้นเหรอ ฉันเป็นแค่เด็กฝึกงาน ฉันจะไปกล้าได้ยังไง ฉันแค่อยากจะรู้ว่าทำไมบริษัทชั้นนำของโลก ถึงมีประธานและพนักงานที่ไร้เหตุขนาดนี้ แล้วเธอคิดว่าประธานของหวนซีกรุ๊ปเป็นยังไงล่ะ อย่างน้อยมันก็ควรไม่ใช่คุณอย่างแน่นอน เฉียวเสี่ยวมู่ ฉันต้องการให้เธอไปที่ฝ่ายบุคคลเพื่อรายงาน จากนั้นก็ไปที่ห้องทำงานของประธาน ส่วนคุณแอน คุณใช้สถานะพนักงานเก่ารังแกพนักงานใหม่ และทำลายชื่อเสียงของบริษัทอย่างหนัก ไปที่แผนกการเงินเพื่อคำนวณเงินเดือนและไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่นี่อีก ประธานซู ทำไมคุณถึงไล่ฉันออกด้วย ที่ฉันทำแบบนี้มันก็เพื่อบริษัท คุณแอน คุณทำเพื่อบริษัทมากี่ครั้งแล้ว คุณยังต้องให้ผมพูดให้ฟังอีกเหรอ ทั้งที่คุณเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าคุณทำอะไรไว้บ้าง สาวน้อยสมัยนี้ช่างไร้เดียงสาจริง เพราะหน้าตาดี จริง เธอก็เห็นนี่ว่าท่านประธานปกป้องเธอแค่ไหน ฮึฉันอยากรู้นักว่าเธอจะอยู่ได้นานสักแค่ไหน ฉันไม่ใช่ผู้หญิงของเขาสักหน่อย ผู้ชายเลวคนนี้ช่างน่ารำคาญจริงๆ ภาพลักษณ์ภายนอกของเขาค่อนข้างดี ฮึน่าเสียดายที่คนอื่นไม่รู้ว่าเขาแย่มากขนาดไหน วางของไว้บนโต๊ะตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเธอจะได้ทำงานที่ตรงนี้ในอนาคต คุณหมายความว่ายังไง ทำไมฉันต้องมาทำที่นี่ด้วย ฝ่ายบุคคลยังไม่บอกเธออีกเหรอ ตอนนี้เธอกลายเป็นเลขาส่วนตัวของฉันแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ ทำตามที่ฉันสั่งมันก็แค่นั้นแหละ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าที่นี่เป็นบริษัทนะ เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะทำอะไรเธอ เสียงเรียกเข้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับสมองของฉันเนี่ย ทำไมมันต้องอายด้วย งานแรกของเธอมาแล้ว เธอต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงกับฉันในวันนี้ กว่าจะเลิกงานก็นานแล้วนะ แล้วไงจู่ๆถึงต้องมาทำงานล่วงเวลากะทันหันแบบนี้ล่ะ แล้วเขาจะเข้าร่วมงานเลี้ยงแบบไหน ขึ้นรถเร็วเข้า อย่ามัวแต่ชักช้าสิ นี่เขาอารมณ์ไม่ดีเหรอ ตั้งแต่ที่เห็นเขามายังไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้เลย ฉันบอกให้ขึ้นรถไง ไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินแล้วค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ น่ากลัวจังแฮะ เขาเป็นอะไรไปนะ วันนี้ประธานซูมีกิจกรรมอีกแล้วเหรอคะ คราวนี้ต้องการทำทรงผมแบบไหนดีคะ เลือกชุดให้เธอ แล้วก็ทำผมทรงที่เหมาะสมที่สุดให้เธอด้วย ไปหาสาวน้อยคนนี้มาจากไหนกันคะเนี่ย น่ารักขนาดนี้ เดี๋ยวฉันจะลงมือด้วยตัวเองแล้วกัน ประธานซูไว้ใจฉันได้เลยค่ะ ประธานซูคุณเฉียวจัดแต่งทรงผมเสร็จแล้วทั้งหมดแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนี้พอแต่งตัวแล้วก็สวยมากเลยแฮะ วันนี้ทำได้ดีมาก นี่เป็นรางวัลสำหรับคุณ ประธานซูยังคงใจกว้างเหมือนเดิมเลยนะคะ ประธานซูคุณหนูเฉียวเดินช้าๆหน่อยนะคะ ธุรกิจของฉันต่อไปจะได้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นในอนาคต ประธานหวนซีกรุ๊ปมาแล้ว หืม ทำไมวันนี้เขาดูเป็นสุภาพบุรุษจัง